นี่คือป้อมปราการที่ตั้งอยู่บนยอดเขาที่ชันเอาเรื่องเลยนะฮะ ป้อมปราการนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ที่เขมรนะครับ แต่มันอยู่ที่ประเทศศรีลังกา ป้อมปราการที่สูงชันขนาดนี้มีชื่อเรียกว่าสีกิริยา หรือป้อมปราการราชสีห์ป้อมปราการสีกิริยานี้เมื่อในอดีตมันเคยเป็นพระราชวังของพระเจ้ากาชัยพะที่เคยปกครองอาณาจักรศรีลังกาตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 นะครับ และถูกโค่นล้มลงไป หลังจากนั้นตัวพระราชวังหรือป้อมปราการเนี่ยก็ถูกทิ้งร้างจนต้นไม้ขึ้นรกรุงรังจนกลายเป็นป่าไปในที่สุด แต่ก็ถูกนักประวัติศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ค้นพบครั้งแรกในปี 1831 แต่ก็พบได้แค่ร่องรอยเมืองที่อยู่ด้านล่างรอบๆป้อมปราการนี่แหละครับ แต่ป้อมปราการที่อยู่บนยอดเขาหินเนี่ยกลับถูกค้นพบโดยนักปีนเขาชาวอังกฤษซะงั้น และสาเหตุที่ทำไมถึงเรียกว่าป้อมปราการราชสีห์นั่นแหละครับ ก็น่าจะมาจากตัวฐานทางขึ้นตรงป้อมปราการเป็นรูปอุ้งเท้าของสิงโตยังไงล่ะครับ แต่อีกสาเหตุก็น่าจะมาจากราชวงศ์โบราณที่ก่อตั้งป้อมปราการนี้ขึ้นมาเป็นชาวสิงหลซึ่งชาวสิงหลคือชนพื้นเมืองของศรีลังกาโบราณ และคำว่าสิงหลมาจากภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่าสิงโตยังไงล่ะครับ